มีเหตุปัจจัยปรุงเราบังคับไม่ได้ เราบังคับไม่ได้ เมื่อมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งที่จะเกิดเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ความโกรธไม่เห็นมีใครชอบสักคนหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่นะคะแต่เกิดค่ะบังคับได้ไหม บังคับไม่ได้ความโกรธเป็นธรรมะหรือเปล่าคะ
เป็นค่ะ
เป็นธรรมะชนิดไหนเวลานี้เรามีธรรมะสองอย่างประเภทใหญ่ๆเนี่ยต่างกันชนิดไม่เกี่ยวข้องกันเลย รูปธรรมคือสิ่งที่มีจริงไม่สามารถจะรู้จะเห็นจะคิดจะนึกอะไรได้เลย ส่วนธรรมะอีกอย่างหนึ่งน่ะเป็นสภาพที่มีจริงและต้องรู้เกิดขึ้นแล้วไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ปรากฏให้รู้อย่างเสียงเนี่ยค่ะรู้ว่าเสียงอะไรเนี่ยเพราะว่าสภาพนั้นเกิดขึ้นได้ยินคือสามารถที่จะรู้จะรู้ว่าเสียงนั้นเป็นอย่างนั้นต่างกับเสียงอื่น เพราะฉะนั้นความโกรธเป็นสภาพธรรมะหรือเปล่า
เป็นค่ะ
เป็นสภาพธรรมะอะไรคะ
เป็นธรรมะที่รับที่รับรู้ได้
นามธรรม แต่นี่จะให้ชื่อละเมื่อกี้นี่มีรูปธรรมซึ่งเป็นสภาพที่ไม่รู้อะไรเลย แต่สภาพธรรมะที่เป็นฝ่ายรู้ส่วนรู้ต้องรู้เนี่ยคือนามธรรม ภาษาไทยเรานี่สับสนนามเนี่ยแปลว่าชื่อแต่ภาษาบาลีเนี่ยนามะเนี่ยหมายความถึงสภาพที่น้อมไปรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดหมายความว่าต้องเกิดแล้วรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่รู้ไม่ได้ นั่นคือนามธรรม มีอะไรสงสัยในเรื่องชื่อนี้ไหมคะ นามอย่างถ้ารู้แล้วเนี่ยค่ะจะรู้ได้ว่า มีแล้วหามีไม่ คือเกิดระดับเร็วมากทันทีไม่มีอะไรเหลือ ชีวิตตอนเด็กตั้งแต่เกิดเนี่ยไม่เหลือเลย ตอนเข้าโรงเรียนอนุบาลยังเหลือไหมคะ ไม่เหลือ พรุ่งนี้ชีวิตขณะนี้จะเหลือไหมคะ ก็ไม่เหลือ เพราะฉะนั้นจะมีคำเพิ่มมาอีกคำหนึ่งคืออนิจจัง ไม่เที่ยงหมายความถึงเกิดดับ คำว่าไม่เที่ยงที่นี่หมายความว่าเกิดแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นในพระพุทธศาสนาเนี่ยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดปรากฏจะต้องมีลักษณะสามอย่างคืออนิจจังทุกขังอนัตตา คนที่เคยไปวัดเนี่ยต้องเคยได้ยินแต่ถ้าคนที่ไม่เคยก็ไม่ได้ยินคุณยุ้ยเคยได้ยินไหมคะอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่อาจจะไม่เคยรู้ความหมายแท้จริงก็คิดคร่าวๆว่าเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายนั่นคืออนิจจังแล้วก็ทุกข์ด้วย แล้วก็อนัตตาด้วย แต่ว่าถ้ารู้ละเอียดนะทุกขณะรูปธรรมทุกชนิด กลิ่น เกิดปรากฏแล้วก็หมดเสียงเกิดปรากฏแล้วก็หมด รสกระทบลิ้นปรากฏแล้วก็หมด เย็นกระทบกายแล้วก็หมด คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเกิดปรากฏแล้วหมดหมดไปจริงๆไม่กลับมาอีกเลย เพราะฉะนั้นทุกคนเกิดมาเนี่ยต้องไป ไปจากเด็กเล็กๆสู่ความเป็นเด็กโตสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวสู่ความแก่สู่ความเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ตาย ไม่มีอะไรเหลือสักขณะเดียว เพราะฉะนั้นถ้าความจริงเป็นอย่างนี้แล้วเรารู้ซะก่อน จะดีไหมคะ ดีกว่าไม่รู้เลย เมื่อวานนี้ค่ะก็มีโทรศัพท์มาจากเชียงใหม่ ก็มีคนที่รู้จักกันนะคะเขาก็บอกว่าลูกของเขาอายุสิบเก้าขับรถชน กำแพงเสียชีวิต แต่ว่าก่อนจะเสียชีวิตนั่นก็สมองตายไปก่อน แต่เมื่อเช้านี่มีคนหนึ่งตอนตีสี่บังเอิญจะเปิดฟังวิทยุเนี่ยค่ะก็ยังไม่มีรายการธรรมะก็ปรากฏว่ามีคนหนึ่งขับรถเบนซ์ชนกำแพงอีกเหมือนกันรถเบนซ์ขาดสองท่อน เสียชีวิตอายุยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นไม่มีใครจะรู้เลยนะคะว่าใครจะจากไปเมื่อไหร่แต่ว่าจะจากไปด้วยการที่ไม่ได้ยินได้ฟังเข้าใจเรื่องชีวิตเรื่องธรรมะเรื่องอะไรเลย หรือว่าจากไปด้วยการที่เริ่มจะเข้าใจว่าธรรมะคืออะไรคุณค่าของการที่มีชีวิตอยู่ด้วยความรู้ความเข้าใจถูกในสิ่งที่อยู่รอบตัวรวมทั้งตัวเองด้วยว่าแท้ที่จริงเนี่ยเป็นอนัตตายังไงไม่ใช่ของเรายังไงเนี่ยก็จะทำให้ เราเป็นคนที่สะสมความรู้ที่ถูกต้องต่อไปอีก เพราะว่าถ้าไม่มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ทรงแสดงใครก็คิดเรื่องนี้ไม่ได้ที่จะมากล่าวว่าทุกอย่างที่มีจริงเนี่ย เป็นธรรมะสองอย่างคืออย่างหนึ่งเป็นรูปธรรม อีกอย่างหนึ่งเป็นธรรมะที่เป็นธาตุอีกชนิดหนึ่งซึ่งต่างกับรูป เพราะเหตุว่ารูปธรรมหมายความถึงสภาพธรรมะที่มีจริงแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้แต่ธาตุอีกชนิดหนึ่งเนี่ยค่ะวิจิตรมาก แปลกประหลาดอัศจรรย์จริงๆเพราะเหตุว่าเป็นธาตุที่รู้ ไม่เหมือนโต๊ะเก้าอี้ไม่เหมือนอะไรเลย แต่ว่าทันทีที่ธาตุชนิดนี้เกิดขึ้นจะต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏ เช่นทางตาขณะนี้ค่ะ กำลังมองเห็นว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยเป็นอย่างนี้ เพราะเหตุว่ามีสภาพหรือธาตุชนิดหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเห็น แต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นธาตุหรือธรรมะชนิดหนึ่งก็เป็นเรา และเราเห็นมาตลอดก็ไม่เคยรู้เลยว่าแท้ที่จริงเนี่ยสภาพที่กำลังเห็นเนี่ยไม่ใช่รูป ไม่ใช่สิ่งหนึ่งซึ่งมีจริงแต่ไม่รู้อะไร แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งซึ่งสามารถที่จะเห็น สามารถที่จะได้ยินสามารถที่จะได้กลิ่นสามารถที่จะลิ้มรส สามารถที่จะรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสสามารถที่จะคิดนึกทรงจำเรื่องราวต่างๆได้ นี่เป็นธาตุที่มีจริงๆที่ใช้คำว่าธาตุก็คือธรรมะหมายความว่าเราบังคับไม่ได้ เมื่อมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งที่จะเกิดเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ความโกรธไม่เห็นมีใครชอบสักคนหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่นะคะแต่เกิดค่ะบังคับได้ไหม บังคับไม่ได้ความโกรธเป็นธรรมะหรือเปล่าคะ
เป็นค่ะ
เป็นธรรมะชนิดไหนเวลานี้เรามีธรรมะสองอย่างประเภทใหญ่ๆเนี่ยต่างกันชนิดไม่เกี่ยวข้องกันเลย รูปธรรมคือสิ่งที่มีจริงไม่สามารถจะรู้จะเห็นจะคิดจะนึกอะไรได้เลย ส่วนธรรมะอีกอย่างหนึ่งน่ะเป็นสภาพที่มีจริงและต้องรู้เกิดขึ้นแล้วไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ปรากฏให้รู้อย่างเสียงเนี่ยค่ะรู้ว่าเสียงอะไรเนี่ยเพราะว่าสภาพนั้นเกิดขึ้นได้ยินคือสามารถที่จะรู้จะรู้ว่าเสียงนั้นเป็นอย่างนั้นต่างกับเสียงอื่น เพราะฉะนั้นความโกรธเป็นสภาพธรรมะหรือเปล่า
เป็นค่ะ
เป็นสภาพธรรมะอะไรคะ
เป็นธรรมะที่รับที่รับรู้ได้
นามธรรม แต่นี่จะให้ชื่อละเมื่อกี้นี่มีรูปธรรมซึ่งเป็นสภาพที่ไม่รู้อะไรเลย แต่สภาพธรรมะที่เป็นฝ่ายรู้ส่วนรู้ต้องรู้เนี่ยคือนามธรรม ภาษาไทยเรานี่สับสนนามเนี่ยแปลว่าชื่อแต่ภาษาบาลีเนี่ยนามะเนี่ยหมายความถึงสภาพที่น้อมไปรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดหมายความว่าต้องเกิดแล้วรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่รู้ไม่ได้ นั่นคือนามธรรม มีอะไรสงสัยในเรื่องชื่อนี้ไหมคะ นามธรรมกับรูปธรรม ไม่เอาพริกกะปิหอมกระเทียมอะไรมาเกี่ยวข้องนะคะเอาแต่เฉพาะที่กำลังได้ยินได้ฟังเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าใจถูกในสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง ถ้าคุณยุ้ยเข้าใจแล้วบอกมาว่ามีนามธรรมอะไรบ้าง
เช่นชื่อคนนะคะไม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยวแล้วค่ะค่ะ
ไม่ใช่ นามธรรมเป็นสิ่ง
นี่ไม่ใช่ภาษาไทยแล้วนะคะไม่เอาภาษาไทยแล้วค่ะเอาความหมายที่ว่ามีธรรมะสองอย่างธรรมะคือสิ่งที่มีจริง
อ๋อค่ะ โอเค นาม
อย่างหนึ่งไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยไม่ว่าจะเป็นกลิ่นก็เป็นรูปธรรมไม่ว่าเป็นเสียงก็เป็นรูปธรรมเพราะไม่เห็นไม่ได้ยินไม่คิดนึกไม่จำไม่โกรธแต่ว่านามธรรมเนี่ยเป็นสภาพธรรมะที่ตรงกันข้ามกับรูปธรรมคือไม่มีรูปร่างใดๆเจือปนเลยไม่มีใครมองเห็นนามธรรมนามธรรมไม่มีกลิ่นไม่มีรสนะแต่เกิดขึ้นเป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งสามารถที่จะรู้จะเห็นจะจำจะคิดจะนึกเพราะฉะนั้นให้ตัวอย่างมาอีกว่าอะไรเป็นนามธรรม
ค่ะ
ช่วยช่วยกันทุกคนค่ะ อะไรเป็นนามธรรม
ความรู้สึกครับ
ความรู้สึกเป็นนามธรรม เพราะมีจริงๆนี่คะค่ะอะไรอีกคะตอบมาได้เยอะแยะเลยชีวิตประจำวันทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นธรรมะ ความโลภเป็นนามธรรมอะไรอีกคะความหลงเป็นนามธรรม
มานี่มานี่
ไหนคะ จับต้องไม่ได้ เสียงจับต้องได้ไหมคะ เป็นรูปหรือเป็นนาม ค่ะเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นรูปธรรมในทางธรรมะเนี่ยกินความหมายกว้างกว่าสิ่งที่เราเคยเข้าใจว่านาฬิกาหรือรูปภาพที่เขียนเนี่ยเป็นรูปใช่ไหมคะ
เพราะว่าเมื่อแต่ก่อนคิดว่ารูปธรรมเป็นสิ่งที่จับต้องได้เฉยๆแต่เพิ่งจะทราบ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคะความรู้อื่นทั้งหมดเราไม่สนใจเลยค่ะ
อือฮึ
เราฟังอะไรเราจะต้องเข้าใจในสิ่งที่เฉพาะที่เรากำลังฟังนะคะธรรมะมีกี่อย่างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ สองอย่าง
สองอย่างคือ
รูปธรรมกับนามธรรม
รูปธรรมกับนามธรรม ที่มองไม่เห็นเป็นรูปได้ไหมคะ
ที่มองไม่เห็นเป็นรูปธรรมก็ได้
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
เพราะว่าสิ่งนั้นไม่สามารถจะรู้อะไรได้สิ่งอะไรก็ตามที่มีจริงๆแม้มองไม่เห็นแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้สิ่งนั้นเป็นรูปธรรม รสเราก็มองไม่เห็นใครเห็นรสหวานบ้าง ใครเห็นรสเค็มบ้าง ไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ แต่ว่ารสไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นรสเป็นรูปธรรม เนี่ยค่ะคือความจริงแท้ๆถ้าเราไม่ใช้คำว่ารูปธรรมแต่รูปธรรมก็ยังมีจริงๆถ้าเราไม่ใช้คำว่านามธรรมนามธรรมก็ยังมีจริงๆแต่เราจำเป็นต้องใช้คำเพื่อที่จะแยกให้รู้ว่าเราหมายความถึงอะไร แต่ให้รู้ว่าธรรมะเนี่ยค่ะหมายความถึงสิ่งที่มีจริง แม้เราไม่เรียกชื่ออะไรเลยก็มีจริงๆบังคับให้ไม่มีได้ไหมคะธรรมะ ไม่ได้มีแล้วเกิดแล้วมีจริงๆจะเรียกชื่ออะไรหรือไม่เรียกชื่ออะไรธรรมะก็ยังคงเป็นธรรมะ ธรรมะอย่างรูปธรรมเนี่ยเราจะเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่ได้ไหมคะ
เปลี่ยนชื่อได้ค่ะแต่ขึ้นอยู่กับความหมายที่เราคือความหมายก็คือความหมายเดียวกัน
เปลี่ยนชื่อได้แต่ลักษณะของธรรมะเปลี่ยนไม่ได้ อย่างรูปธรรมเนี่ยภาษาไทยมาจากภาษาบาลีภาษาอังกฤษภาษาอะไรก็เปลี่ยนไปเรียกอะไรก็ได้แต่เปลี่ยนลักษณะของรูปธรรมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเวลาที่เราพูดถึงธรรมะซึ่งมีจริงๆซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงลักษณะได้เลยเนี่ย เราจะเติมคำอีกคำหนึ่งคือปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมเนี่ยมาจากคำว่าปรมะหรือบรมในภาษาไทยบรมแปลว่าใหญ่ อัฏฐะเนี่ยแปลว่าความหมายหรือลักษณะ เพราะเหตุว่าธรรมะเนี่ยที่เราจะกล่าวว่าหมายความถึงอย่างนี้หมายความถึงอย่างนั้นต้องมีลักษณะเฉพาะตัวที่เราจะกล่าวถึงได้อัฏฐะปรมะอัฏฐะธรรมะรวมเป็นปรมัตถธรรมอัฏฐะคือความหมายหรือลักษณะ ถ้าไม่มีลักษณะเรากล่าวถึงความหมายไม่ได้เลย อย่างความโกรธเนี่ยมีลักษณะยังไง อัฏฐะความหมายหรือลักษณะของความโกรธก็คือเป็นสภาพธรรมะที่หยาบกระด้าง เวลาที่ไม่โกรธเนี่ยก็เฉยเฉยสบายดี แต่พอเกิดโกรธเนี่ยจิตใจเป็นไงคะหยาบกระด้างจริงๆในขณะนั้นมีความรู้สึกไม่สบายใจเกิดขึ้น นั่นก็คือว่ามีอัฏฐะมีลักษณะที่เราสามารถที่จะใช้ความหมายหรืออัฏฐะอธิบายความหมายลักษณะของสิ่งนั้นได้ เพราะฉะนั้นปรมัตถธรรมก็คือธรรมะที่มีลักษณะเฉพาะของตนของตน ซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย แม้แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เปลี่ยนไม่ได้ เพราะเหตุว่าธรรมะอย่างไรก็เป็นธรรมะอย่างนั้นเป็นปรมัตถธรรม และถ้าจะเพิ่มอีกชื่อหนึ่งคืออภิธรรม อภิก็แปลว่ายิ่งใหญ่เหมือนกัน ในพระไตรปิฎกเนี่ยค่ะจะมีสามปิฎกคือพระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก พระอภิธรรมปิฎก ที่ใช้คำว่าพระไตรปิฎกเนี่ยทุกคนเข้าใจเลยว่าหมายความถึงคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระสงฆ์ในครั้งต่อๆมาหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ยค่ะท่านก็สังคายนารวบรวมทำให้สะดวกในการที่จะศึกษาโดยแบ่งเป็นสามปิฎก สามส่วน ปิฎกะจริงๆเนี่ยหมายความถึงตะกร้าหรือที่รวมก็ได้ที่รวมของพระธรรมวินัยเนี่ยมีสามส่วนคือ หนึ่งพระวินัยปิฎกเป็นข้อประพฤติปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ของพระภิกษุ แต่มีธรรมะอื่นด้วยในพระวินัยปิฎกไม่ใช่ไม่มีธรรมะเลยแต่ว่าส่วนใหญ่และก็เป็นการประพฤติปฏิบัติที่เหมาะควรของเพศบรรพชิต พระสุตตันตปิฎกก็เป็นการที่พระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะทรงแสดงธรรมะกับใครที่ไหน ก็ต้องเป็นธรรมะอีก พระพุทธเจ้าที่จะไม่ทรงแสดงธรรมะเนี่ยไม่มีเลย แต่ทรงแสดงกับใครเรื่องอะไรแต่ละบุคคลเนี่ยวันนี้ทรงแสดงกับคนนี้เรื่องนี้วันต่อๆไปอาจจะแสดงกับบุคคลนั้นเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นจึงมีมากมายหลายเรื่องรวมเป็นพระสุตตันตปิฎก ซึ่งเรียกย่อๆว่าพระสูตร ส่วนปิฎกสุดท้ายเนี่ยค่ะคือพระอภิธรรมปิฎก ไม่เอาชื่อเสียงอะไรเลยทั้งสิ้นพูดเรื่องธรรมะล้วนๆอย่างที่กำลังพูดถึงนี่นะคะว่าธรรมะมีสองอย่างประเภทใหญ่ๆก็คือนามธรรมกับรูปธรรม ไม่ได้บอกว่าเป็นคนนั้นหรือคนนี้เลย แต่ว่าเป็นตัวธรรมะล้วนๆนี่คืออภิธรรมปิฎก เพราะฉะนั้นพอต่อไปนี้ใครถามเรื่องพระไตรปิฎกเนี่ยตอบได้เลยใช่ไหมคะว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นก็ให้ทราบได้เลยค่ะว่าวันนี้เราเรียนเรื่องพระไตรปิฎก โดยเฉพาะปิฎกที่สามคือพระอภิธรรมปิฎก ตัวธรรมะซึ่งเปลี่ยนลักษณะไม่ได้แต่เปลี่ยนชื่อได้ ทุกอย่าง อย่างเสียงเนี่ยภาษาไทยว่าอะไรภาษาอังกฤษว่าอะไรภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนเรียกกันไปต่างๆแต่ไม่มีใครเปลี่ยนลักษณะของเสียงซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่ปรากฏเมื่อกระทบกับหูแต่ไม่ใช่หูทั้งหูนะคะต้องเป็นส่วนพิเศษในหูที่สามารถจะกระทบเสียง แล้วก็มีธาตุรู้ที่ได้ยินเสียง เพราะว่ารูปทั้งหมดไม่ใช่สภาพรู้ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย มีใครสงสัยในเรื่องนามธรรมรูปธรรมไหมคะ สงสัยได้นะคะถ้าสงสัยก็ถามได้ค่ะ
มีสิ่งที่ไม่สามารถจัดอยู่ในสองประเภทนี้ได้ไหมคะ
มีค่ะ อย่างชื่อนะคะ
ตี้ค่ะ
ตี้นี่เป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรม เห็นไหมคะ ชื่อตี้เนี่ยค่ะ เป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรม ไม่ได้แล้ว ถ้าเราพูดถึงปรมัตถธรรมเนี่ยเราหมายความถึงสิ่งที่มีจริง แต่ตี้เนี่ยไม่มี แต่เรียกนี่ว่าตี้ให้รู้ว่าหมายความถึงตรงนี้คนนี้ เพราะฉะนั้นมีอย่างหนึ่งสิ่งซึ่งไม่มีจริงๆ ซึ่งถ้าไม่มีนามธรรม ไม่มีรูปธรรม ก็ไม่มีการเรียกอะไรหมดเลย จะไปเรียกอะไรนะคะ มันไม่มีอะไรจะให้เรียก ใช่ไหมคะ แต่พอมีธรรมะแล้วเนี่ยจำเป็นต้องเรียก ไม่เรียกจะรู้ได้ยังไง และคำที่เราใช้เรียกเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ปรมัตถธรรม เป็นคำ เป็นเพียงคำ ไม่ใช่สิ่งที่มีจริง เราเรียกคำนี้ว่าบัญญัติ หมายความว่าคำที่สมมุติให้เข้าใจกัน ว่าหมายความถึงอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจปรมัตถธรรมจริงๆ ว่าปรมัตถธรรมเนี่ยหมายความถึงธรรมะคือธาตุหรือสิ่งที่มีจริง ต้องมีจริงๆ มีจริงยังไง มีลักษณะเฉพาะของแต่ละอย่าง ให้รู้ว่าเป็นจริงอย่างนั้นอย่างนั้น อย่างความโกรธเนี่ยเป็นลักษณะหนึ่ง ความไม่โกรธมีไหมคะ
มีค่ะ
มีก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง เพราะฉะนั้นความโกรธก็เป็นปรมัตถธรรม ความไม่โกรธก็เป็นปรมัตถธรรม แต่ถ้าไม่เรียกชื่อสองอย่างนี้เราก็แยกไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะหมายความถึงอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อมีปรมัตถธรรมแล้วจึงมีบัญญัติ คือสมมุติให้เข้าใจความหมายว่าคำนี้เนี่ยเราหมายความถึงอะไร เพราะฉะนั้นบัญญัติคือสิ่งซึ่งไม่มีจริงๆ แต่เพราะมีปรมัตถธรรมจึงมีบัญญัติเพื่อให้เข้าใจว่าเราหมายความถึงอะไร ถ้าเข้าใจปรมัตถธรรมแล้วบัญญัติง่ายมากไม่ต้องไปสงสัยอะไรเลย อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ปรมัตถธรรมเป็นบัญญัติทั้งหมด นาฬิกา เป็นปรมัตถธรรมหรือเป็นบัญญัติ นาฬิกา ค่ะ ถูกค่ะ เป็นบัญญัติ เพราะว่าไม่ใช่สีไม่ใช่เสียงไม่ใช่กลิ่น แต่ว่าเมื่อเราจะหมายความถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใด เราก็รู้ว่าเรากำลังหมายความถึงอะไร เนี่ยค่ะ ถ้าเข้าใจปรมัตถธรรมจะทราบว่าสิ่งที่มีจริงเนี่ยแยกอย่างใหญ่ๆ ก็คือนามธรรมกับรูปธรรม แยกได้อีก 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 จนละเอียดขึ้น ละเอียดขึ้น ละเอียดขึ้น แต่ว่าต้องไม่สับสน ความรู้ที่สำคัญที่สุดคือพื้นฐาน ถ้าพื้นฐานไม่มั่นคง เราจะไม่เข้าใจธรรมะเลย แต่เราคิดว่าเราเข้าใจเพียงอ่าน เราคิดว่าเรารู้ แต่ความจริงถ้าเราไม่รู้จักว่าเป็นธรรมะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นปรมัตถธรรม ถ้าเราไม่รู้เป็นอภิธรรม เราจะไม่เข้าใจทั้งสามปิฎกเลย แต่เมื่อเราเข้าใจปรมัตถธรรมแล้วอะไรทั้งหมดที่ไม่ใช่ปรมัตถธรรมเป็นบัญญัติ เป็นสิ่งที่เราสมมุติเป็นภาษาต่างๆสำหรับที่จะให้เข้าใจว่าหมายความถึงปรมัตถ์อะไร ทีนี้เมื่อกี้นี้เราก็มาถึงรูปธรรมกับนามธรรม มีใครยังสงสัยไหมคะ ในเรื่องนามธรรมกับรูปธรรม น้ำแข็งเป็นปรมัตถ์หรือเป็นบัญญัติคะ
ชื่อก็เป็นเป็นบัญญัติที่ใช้เรียก
เป็นบัญญัติ
สิ่งที่อยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ถ้าไม่มีปรมัตถ์จะมีบัญญัติไหมคะ
ก็ยังไม่มีก็
ค่ะแต่ต่อไปจะรู้ว่าแม้ไม่มีปรมัตถ์เราก็มีบัญญัติได้
เช่น
พระราชา เป็นปรมัตถ์หรือเป็นบัญญัติ
ถ้าเราใช้เรียกสิ่งนั้นก็น่าจะเป็นบัญญัติ
ค่ะเป็นบัญญัติ ปรมัตถ์ที่เป็นพระราชาเนี่ยไม่มีเลยค่ะ ปรมัตถ์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นได้ยินสีเสียงกลิ่นรสนี่เป็นปรมัตถ์แต่พระราชาไม่ใช่ปรมัตถ์เพราะฉะนั้นพระราชาเป็นบัญญัติซึ่งไม่มีปรมัตถ์
ขอโทษนะครับในเมื่อกี้ถ้าตาหูตาเนี่ยเป็นปรมัตถ์เพราะว่า
ค่ะ มีจริงๆอะไรที่มีจริงทั้งหมดเป็นปรมัตถ์ไม่ใช่ตาทั้งหมดนี่เพราะว่าคนตาบอดเนี่ยก็ยังมีตาทั้งหมดนี่แต่ไม่มีจักขุปสาทะ เพราะฉะนั้นจักขุปสาทะเนี่ยเล็กแล้วก็เป็นรูปพิเศษ ที่ตัวของเราเนี่ยนะคะรูปนี้เนี่ยมีกรรมเป็นสมุฏฐานทำให้เกิดขึ้นเฉพาะตรงกลางตา จักขุปสาทะจะไม่อยู่ตรงแขนจะไม่อยู่ตรงอื่นเลย แต่ว่ากรรมจะทำให้รูปนี้เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับตลอดเวลา จนกว่าจะมีรูป คือสีสันวรรณะเนี่ยค่ะกระทบกับจักขุปสาทะเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็จะเป็นปัจจัยทำให้มีสภาพรู้หรือธาตุรู้คือจิตเกิดขึ้นแล้วก็กำลังเห็นสิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นถ้าเอารูปของคุณออกหมดเลยรูปของใครๆออกหมดเลยตรงไหนที่มีเห็น ตรงนั้นก็คือนามธรรม ซึ่งต้องอาศัยจักขุปสาทะตรงนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะจริงๆที่ไม่ใช่ตัวตนต้องหมายความว่าไม่มีตัวตนรวมอยู่ที่นั่น ถ้ายังมีตัวตนคือเรายังจำว่าเป็นเรายังนั่งอยู่ที่นี่ และจะบอกว่าไม่ใช่เราเนี่ยเป็นไปไม่ได้นอกจากคิดเอาเองว่าไม่ใช่เรา แต่การประจักษ์แจ้งก็คือว่าตรงนั้นจะต้องไม่มีอะไรอื่นทั้งสิ้น แต่มีปัญญาที่สมบูรณ์ที่จะรู้ว่าขณะนั้นน่ะเป็นนามธาตุที่กำลังเห็นสิ่งที่ปรากฏเท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวไม่มี มีแต่สภาพธรรมะเฉพาะอย่างเฉพาะอย่าง ซึ่งเป็นจิตแต่ละอย่าง ทีละหนึ่งขณะซึ่งเกิดดับสืบต่อกัน เพราะฉะนั้นตัวตนรูปร่างอะไรก็หายไปหมดไม่มี เมื่อไม่มีแล้วก็รู้ความจริงว่าแท้ที่จริงรูปธรรมไม่ใช่นามธรรม นามธรรมก็เป็นแต่เพียงสภาพรู้หรือธาตุรู้ เพราะฉะนั้นจึงต้องแยกธรรมะออกเป็นสองฝ่าย เด็ดขาดคือนามธรรมเป็นนามธรรมไม่ใช่รูปธรรม รูปธรรมก็เป็นรูปธรรมไม่ใช่นามธรรม
อาจารย์ที่เราเรียนเพื่อรู้แค่คือจุดประสงค์ที่รู้ว่านามธรรมกับรูปธรรม เพื่อรู้ความเป็นจริง
ความจริงค่ะ
และความจริงนี้ความหมายจริงๆคืออะไรฮะ
ไม่ใช่เราอนัตตา
ก็คือให้รู้ว่ามันไม่ใช่ตัวเรา
ไม่มีเราไม่มีเราเลยตั้งแต่เกิดจนตายเป็นธรรมะทั้งหมดค่ะ ในสังสารวัฏทุกชาติเป็นธรรมะ
แล้วมีความคิดของความเป็นตัวเราจะเป็นยังไงฮะ
เป็นความเห็นผิด
ซึ่งจะก่อปัญหาเยอะแยะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นการรู้แจ้งอริยสัจธรรมขั้นแรกดับความเห็นผิดสักกายทิฏฐิไม่มีอีกเลยที่จะเห็นว่าเป็นเรา เห็นถูกตามที่พระพุทธเจ้าทรงประจักษ์แจ้งทรงตรัสรู้ทรงแสดงให้คนที่อบรมเจริญปัญญาเนี่ยได้เห็นความจริงอย่างนั้นตามด้วย
ฉะนั้นที่ท่านอาจารย์กล่าวมาทั้งหมดนี่ว่าเรามีแต่เฉพาะที่ทำทำ
สภาพธรรมะมีสองอย่างเวลานี้ไม่มีเรานะคะมีธรรมะซึ่งมีสองอย่างคือนามธรรมกับรูปธรรม
ทำให้เราฮะโอเค อาจารย์กำลังจะบอกว่าที่กำลังเห็นที่เด็กๆตอนนี้กำลังคิดว่าตัวเองมีมีคุณพ่อคุณแม่มีท่านอาจารย์กำลังแสดงธรรมะอยู่ มีเสียงที่กำลังได้ยินอยู่ตอนนี้มาที่มูลนิธิเป็นตัวเราอย่างนั้นอย่างนี้นี่เพราะความเห็นผิด
ตอน ตอนนี้บอกเด็กๆไงฮะว่าเก็บเอาไว้ให้หมดค่ะเรื่องความคิดของตัวเองกำลังฟังอะไรให้เข้าใจสิ่งนั้นจะได้ไม่ก้าวก่ายไม่สับสนและเราเริ่มจะเข้าใจพอเราเข้าใจอย่างนี้เราคิดได้เลย ว่าอะไรเป็นอะไรคือก่อนอื่นนามธรรมกับรูปธรรมเนี่ยต้องเข้าใจเด็ดขาดแยกกันโดยเด็ดขาดไม่สับสน ไม่ว่าจะเคยคิดว่าเป็นอะไรที่ไหนยังไงทั้งสิ้นนะคะให้ทราบว่าเป็นนามธรรมหรือรูปธรรม นี่คือการบ้าน ถ้าสงสัยนะคะการบ้าน ง่วงมีจริงๆไหมคะง่วง มีนะคะ นามธรรมหรือรูปธรรมคะง่วง ค่ะนามธรรมเนี่ยค่ะคือเราเข้าใจจริงๆนี่คือการเข้าใจธรรมะ เราไม่ใช่เรียนตามตัวหนังสือหรือต้องไปท่องเลยแต่ขณะนี้มีธรรมะและเรียนให้เข้าใจธรรมะที่กำลังมีในขณะนี้ให้ถูกต้อง โดยเริ่มที่ว่าเป็นธรรมะทั้งหมด แล้วก็เป็นนามธรรมหรือรูปธรรม จะต่อได้ไหมคะเนี่ย หรือว่าจะอยู่ตรงนามธรรมกับรูปธรรม
ที่ท่านอาจารย์พูดมานี่ก็ ทุกคนก็คงจะจับประเด็นได้ว่า อาจารย์พูดว่า ธรรมะ คืออะไรนะธรรมะก็คือของจริงที่มีอยู่จริงๆอาจารย์พูดว่าของจริงที่มีอยู่จริงๆเนี่ยมีลักษณะสองอย่าง คือที่เป็นรูปธรรม สภาพที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยอย่างหนึ่ง แล้วก็ที่เป็นนามธรรมคือสภาพที่รู้อย่างสองอย่างอาจารย์พูดอย่างนี้ ก็แล้วแล้วก็ของจริงที่มีอยู่จริงๆนะ เป็นรูปธรรมลักษณะของรูปธรรมก็คือไม่รู้อะไรเลยลักษณะที่นามธรรมก็คือรู้ รู้ได้ก็มีอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้ เป็นหลักที่จะทำให้เรา คิดได้เยอะๆ
ที่ว่าพ่อแม่ไม่มีเนี่ยแล้วที่เห็นเป็นพ่อเป็นแม่ในจริงๆคืออะไรคะ
ค่ะเรามีไหมคะ
ถ้าศึกษาแล้วจะบอกว่าไม่มี
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าศึกษาแล้วพ่อแม่ก็คือนามธรรมกับรูปธรรมเป็นธรรมะทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราผ่านพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกซึ่งมีสมมุติบัญญัติทั้งนั้นเลยมีพระพุทธเจ้าแล้วก็มีพระเจ้าสุโธทนะมีพระราชบิดามีอะไรทั้งหมดมาสู่ปรมัตถธรรมคือธรรมะล้วนๆซึ่งไม่กล่าวถึงชื่อไม่กล่าวถึงบุคคลเลย แต่กล่าวถึงความเป็นจริงที่มีว่าแท้ที่จริงและสิ่งที่เราเคยคิดเคยเข้าใจว่าเป็นคนเป็นสัตว์ต่างๆเนี่ย โดยแท้จริงเมื่อเอาชื่อเสียงเรียงนามออกหมดแล้วก็คือตัวธรรมะ เราบังคับไม่ได้ เมื่อมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งที่จะเกิดเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ความโกรธไม่เห็นมีใครชอบสักคนหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่นะคะแต่เกิดค่ะบังคับได้ไหม บังคับไม่ได้ความโกรธเป็นธรรมะหรือเปล่าคะ